สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเข้าโปรแกรม HotXP โดยการใช้ Face ID นะครับ หรือการสแกนใบหน้านะครับ แทนการพิมพ์ด้วยรหัสผ่านนะครับ วิธีการก็คือจะต้องเป็นคอมที่มีกล้องในตัวนะครับ ถึงจะสามารถทำได้ ให้เราเข้า HotXP โดยใช้ ID ของเรานะครับ จากนั้นให้ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ไปที่ User Preference นะครับ หลังจากนั้นให้เราไปเลือกที่ Face ID นะครับ ครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกกล้องของเรานะครับ ตรง Video Device นะครับ แล้วก็เลือก เป็นคุณภาพสูงสุดเลยนะครับ จากนั้นให้เรามองไปที่กล้องนะครับ ให้เป็นกรอบสีเขียวๆนะครับ หลังจากเป็นกรอบสีเขียวเสร็จ ก็ให้กดสตาร์ทนะครับ หลังจากนั้นก็กดบันทึกนะครับ กดบันทึกอีกครั้งครับ คราวนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการบันทึกใบหน้านะครับ ให้ออกจากโปรแกรมนะครับ แล้วก็ลองเข้าโปรแกรมใหม่
บอกว่า
คราวนี้เราเวลาเข้าโปรแกรมเราก็ไปที่เข้าระบบด้วย Face ID นะครับ หลังจากนั้นก็ให้มองกล้องนะครับ พอกล้องมันจะถ่ายรูปเราแล้วก็มันจะเข้าโปรแกรมให้อัตโนมัติเลยครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นการเข้าโปรแกรมโดยการใช้ใบหน้านะครับ ขอบคุณครับ